สวัสดีดี สวัสดีดี <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะครับ ดูบรรยากาศตอนค่ำนะครับ ตอนค่ำเด้อครับ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กล้องก็ไม่รู้เป็นไง กล้องแตกครับ <laughs> หน้าจอแตก <laughs> เจอกันตอนเย็นนะครับ ไลฟ์สดช่องใหญ่นะครับ ขายไปพูดไปครับ นี้ไม่ใช้ฟิลเตอร์นะครับ หน้าจริงนะครับ ด้านหลังจะเป็นเขาเหล็กไฟ บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ กลับกล้องไม่ได้ครับ